สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ พวกเรากำลังจะไปเก็บเห็ดนะคะ ที่โคก เรียกว่าโคกหินลาดนะคะ เป็นป่าสงวนแห่งชาตินะคะ ของพื้นที่เขตของบ้านหนองหินนะคะ ซึ่งกำลังออกจากหมู่บ้านนะคะ เพื่อนๆก็จะฟิล์มวิดีโอว่าเขาอยู่ไกลจากหมู่บ้านแค่ไหนนะคะ ก็ชมวิวนะคะ ระหว่างข้างทางไปด้วยกันนะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะไปเก็บเห็ดนะคะ คุณมาร์ตินก็ขับรถให้เรานะคะ ก็คือให้ยายเมงกับเรานะคะ ไปสองคน ไปปล่อยไว้ที่ป่าเห็ด แล้วก็จะไปรับ แล้วก็จะโทรมาให้คุณมาร์ตินไปรับนะคะ ค่ะ ตอนนี้เวลาบ่าย 2 โมงเนาะ ค่ะ พวกเราก็จะไปดูว่าจะได้เห็ดไหมนะคะ คือป่านั้นอ่ะ กินพื้นที่ โอ้ หลายร้อยไร่ค่ะคุณผู้ชม ใหญ่มาก กว้างมาก ถ้าเกิดเดินนะ ไม่ชำนาญก็อาจจะหลงป่าได้นะคะ ค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะ เป็นฤดูฝนเนาะ ทั้งสองฝั่งทางก็จะเขียวอุดมสมบูรณ์นะคะคุณผู้ชม มีชาวบ้านเขาออกมาอยู่แบบที่นาของเขานะคะ ออกมาอยู่ที่นาของเขาก็จะปลูกบ้านนะคะ อยู่ข้างๆ ตามที่นาของเขา แล้วก็มีเลี้ยงสัตว์ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ จะมีหลายเจ้าค่ะ ที่มาอยู่ใกล้ๆกันก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ ค่ะ ก็เหมือนกับว่าหมู่บ้านได้ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ เกี่ยวกับอะไรนะ การเลี้ยงปศุสัตว์นะคะ ก็ทำให้ความปลอดภัยมากขึ้นนะคะ การที่เอาสัตว์อะไว้ที่นานะคะ ก็ทำให้ในหมู่บ้านมีความสะอาดมากขึ้นค่ะ รวมถึงมีความสะดวกสบายด้วยค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ จริงๆแล้วที่นาเขานะคะ สมัยก่อนนี้เป็นที่นาล้วนๆนะคะ มีแต่เถียงนาเท่านั้นนะคะ เนี่ยมาอยู่ด้วยกันนะคะคุณผู้ชม จริงๆแล้วก็มีบ้านสองหลังนะคะ เขาอยู่ที่นาด้วยหนึ่งหลัง แล้วก็ในหมู่บ้านด้วยนะคะ ค่ะ ที่นานี่ก็บางคนก็นอนนี่ บางคนก็ไปๆมาๆนะคะ แล้วก็ทำการเกษตรนะคะ มีบ่อปลา เลี้ยงปลา เลี้ยงวัว เลี้ยงควายประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม ค่ะ นู่นลงไปนู่นกำลังเขียว เขากำลังทำนากันนะคะ Please tell me how
It's 1 kilo already.
Okay, yeah, thanks.
You
No, no, when you arrive.
Not right.
ยาย ยาย
3.5.
ถ้าไปถึงแล้วแบบบอกด้วยนะว่าจอดตรงไหน ยาย ได้ยินไหมคะ ถ้าไปถึงต้องบอกแล้วจอดตรงไหน
ไม่เอา
ถ้าไปถึงแล้วบอกด้วยจอดตรงไหน
โอ้ย นั่น นั่น อยู่หัวทางไปนี่เห็นเลยดอก
คุณผู้ชมคะ นี่คือวัดป่านะคะ วัดป่าพุทธ
วัดป่า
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 วัดป่า temple
วัดป่า
ค่ะ วัดป่า เข้าไปข้างในนี้ค่ะ
วัดกลาง
วัดกลาง
วัดป่า แล้วก็มีสองวัดนะคะ แล้วก็
จ้า วัดกลาง
นี่ค่ะ Not too fast, slow นะ because I want to film slow. เมื่อก่อนนี้นะคะคุณผู้ชมไม่มีรถนะคะ ก็เดินนะคะ เดินไปเดินกลับ ไหนก็เดินในป่าอีก เดินทั้งวันแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ อ๋อ จะเห็นว่า อุ้ย กระรอก กระรอก Look, look, this one เนี่ย เขาปลูกมันนะคะคุณผู้ชม งามงาม What name?
Sago.
Sago. ค่ะ ก็ยังเป็นดิน เป็นทางที่เป็นดินอยู่นะคะ
นี่ ของเขาอีไหม
โอเค
เขามาปลูกบ้านปลูกซองไว้เนี่ย
เนี่ย ดูที่นาค่ะคุณผู้ชม บรรยากาศท้องทุ่ง เนี่ยเขาก็เนี่ยแหละออกมาพัฒนา
นี่วัดป่า
ค่ะ นี่อีกวัดหนึ่งนะคะคุณผู้ชม
เนี่ย ค่ะ เนี่ยวัดป่าเนี่ย บ่อน้ำ บ่อน้ำบ้านเฮาเอา
This is another temple.
เนี่ย
Forest Temple.
เดี๋ยวขอคุณผู้ชมค่ะ วัดป่าหนองหินค่ะ No, no, no. วัดป่าหนองหินค่ะ
I can pick you up here.
แล้วหลวงพ่อแกเป็นไงบ้าง
มีองค์เดียว
ใครอ่ะ
ไอ้โยมมาจากตลาด
อ๋อ องค์หลวงพ่อนั้นออกไปแล้วเหรอ
เออ
สึกแล้วใช่ไหม
พ่อใหญ่ไปเอามา
โอเค
ลาวสึก พ่อใหญ่จักรวาลลาวสึก
ค่ะ คุณผู้ชม ตรงนี้เป็นวัดป่านะคะ ก็คือเมื่อก่อนนี้ก็เป็นป่าช้าเก่านะคะ ซึ่งก็มีวัด มีพระนะคะ
นี่ที่เพิ่นมาเฮ็ดเมรุ
เนี่ยค่ะ อ๋อ จะเริ่มทำเมรุตรงนี้ที่จะมาเผาใช่ไหม เริ่มแล้วใช่ไหม อ๋อ จะมาทำเมรุเพื่อเผา จะไม่เผาในวัดแล้วใช่ไหมคะ
เออ เพิ่นบ่ได้เผานี่
อ๋อ คุณผู้ชมคะ อ๋อ ก็เป็นข่าวใหม่นะคะ ก็คือ
นี่
เนี่ยทำเมรุไว้ตรงนี้ค่ะ เมื่อก่อนเคยเป็นป่าช้าเก่านะคะ เนี่ยในอนาคตก็คงถ้ามีศพนะคะ ก็จะต้องแห่กันมาที่นี่นะคะ โอเค นี่คือเรื่องราวของพื้นที่บ้านหนองหินนะคะ ที่ทางมาป่าสงวนแห่งชาติ มันกี่ไร่ที่ยายเนี่ย ไอ้โคกหินลาดมีกี่ไร่ลูกยายรู้ไหม
โอ้ หลาย
หลายเยอะแยะเลย
หลายไร่จักไร่บุญเนี่ย อยู่ในใบเพิ่นไป มันของบ้านหนองบัว
จอดหรือยัง ยังไม่จอดใช่ไหม
เออ
อ๋อ มัน คุณผู้ชม มันกินพื้นที่ของ
เออ
บ้านหนองหินแล้วก็บ้านหนองบัวโนนมี่ด้วยนะคะเพราะว่าใหญ่มากนะคะคุณผู้ชม
เออ โคกบ้านหนองบัว โคกบ้านหนองหิน พุ่นฟากแกง
เอาเหรอ ถนนก็ยังไม่ได้ทำ
เออ
ดีๆ เลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าฝน
I think you have to walk here. It's getting too soft for the truck.
You are four wheel นะมาร์ติน ยังไม่ถึงใช่ไหมยาย
I don't have to wash all the mud
โอ้ย ยังนะ ไกลอยู่ด้วย
Look, turn it off. Wait till you see some mushrooms.
นี่เรา
Save some battery.
เขาซื้อเนี่ย
Save your battery.
How far I want to know. I tell them. Okay, no need to say. ไม่ต้องเดินตรงนี้ How many kilo already?
Two, so far. Two. 2.5. 2.5. I told you 3.5, and I'm correct.
ป้ามาถึงที่จำ
You are not correct. I'm correct.
You are, how you know?
I am really.
Last long came here long
Because I can remember from 10 years ago.
ว้า my goodness, so good memory นะ I think only 1 kilo นะ not 1 kilo.
Silly.
มันไม่ถึงใช่ไหมยาย ถึงยัง
แล้วนี่ละมันลง
ลงหรือยัง ลงหรือยังยาย
นี่
โอเค park here นะ
Okay, so where will I pick you up?
Yeah.
Pick you up where?
บ่อนแว่ บ่อน
How will I find you?
Have parking there.
เออ บ่อนแว่
Where will I? I will go home now.
Yeah, yeah.
But when I come back, you say, "Pick me up," but pick me up from where, where, where,
Here, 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 intersection here.
Where?
Intersection, okay.
Okay, good idea.
โอเค คุณผู้ชมครับ
จอดเนี่ย แน่ แน่
โอเค โอเค
Yeah, intersection, good idea.
เนี่ย
Okay, I can remember.
park here. แล้วเราจะเดินไปเนาะ
นี่
Look, it's got something in the trees. What's in the trees?
The sign, the sign.
Sign,
โอเค คุณผู้ชม เราจะลงไปแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ ตรงทางเข้านะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ ถนนเส้นนี้ก็ไปบ้านโคกนะคะ ไปทางลัดนะคะ ทางเดินนะคะ
Okay, this is safe.
Yeah โอเค จะลงไปแล้ว
Okay,
ขอบคุณนะคะ คุณมาร์ติน
5, 6, 2,
ขอบคุณนะคะ
7,
Yeah,
3 kilo.
ค่ะ คุณผู้ชมมาถึงตรงนี้นะคะ จากหมู่บ้านก็คือ 3 กิโลพะนะ โชเฟอร์บอก 3 กิโล
Take your digger. Your hoe, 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 hoe.
โอเค
Your stick.
ยายมีบูท เราไม่เห็นมีบูทเลย คุณผู้ชม โอเคค่ะ คุณผู้ชม ยับออกจากรถ รถเขาจะถอย ถือออกไปซะก่อน ถือออกไปซะก่อน พู้นไปใส่พุ่นก็ได้พุ่น ย่างมาซะก่อน ย่างมาสิยะเพ โอ้ย คุณผู้ชมคะนี่คือป่าสงวนแห่งชาติแหละ ไปทางนู้นบ้านหนองบัวโนนมี่ค่ะ บ้านหนองบัวโนนมี่นะคะ ไปอีกประมาณ2-3 กิโลนั่น เนี่ยค่ะ มีป้ายอันนี้ก็เราไปอ่านนะคะคุณผู้ชมก่อนที่เราจะจบวิดีโอนี้นะคะไว้ แล้วก็เราก็จะเริ่มวิดีโอใหม่ ซึ่งเป็นจะเข้าไปเก็บนะคะอุ้ยกระดูก ดูกลัวเนี่ยนะเนี่ยค่ะคุณผู้ชม ที่สาธารณประโยชน์นะคะ สาธารณ ประโยชน์ตำบล อำเภอเมืองมหาสารคาม ตำบลดอนหวานนะมั้งนี่ตำบล โอ้ย มันอ่านไม่ออก โอเคนะคะคุณผู้ชมขอบคุณค่ะ จะไปเก็บเห็ดแล้วนะ ขอบคุณนะคะ